แล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ไปเร็ว จะเพิ่มหรือเปล่า
นี่มองกล้องนี่มองกล้อง3.2 3.3
ลูกหมีเหรอ
น้ำหนักคืน
ลูกหมีขึ้นหน่อย
มันร้องไง ลูกหมี ลูกหมีเนี่ย
นี่
พูดเก่ง
คุยเก่ง
พูดถึงสีส้ม
คราวที่แล้วลูกหมีหนัก 3.2
ไปแล้วเลย
ใช่ค่ะน่าจะ
ตอนหลับร้องผมเอาอุ้มไปชั่งอ่ะมันลดไปเป็นโล
บำรุง
ฉีดเลยเนาะ
เลยไม่มีไข้
ลูกหมี
เอาไหม
นะ
เก่งจังเลย
หมีเนี่ย
ไม่ต้องจับอะไรเลยเนี่ยพี่แจ็คนวดให้หน่อย
คนเก่ง
พ่อมา
สำรวจอยู่
สุด เร็ว เร็ว
มาอุ้มนี้ดีกว่า
ทำมาแล้วอ่ะเร็วเร็วถึงแล้วเร็ว
มาแล้วมา
จุ๊บ
เร็ว สำรวจเร็วออกมาสิ โอ้โห เก่งไว้ด้วยนะ
เราอะ
ร้องทีหลังอ่ะ
โอ้น้ำหนักลง
หมีก็ร้องก่อน
น้ำหนักเลยยังไม่ทันฟื้น
ใช่
ค่ะ
เมื่อกี้เพิ่งร้องหายไปได้ที่แล้วนะปังเนาะ แต่หมีก็ร้องก่อน
จ๋า เสร็จแล้ว เก่งจังเลย
วัดไข้ก่อน ถ้ามีไข้ก็จะฉีดไม่ได้ โอ้โจ
เล่นกันทั้งวัน
เพิ่งเล่นเนี่ยวันนี้ยังไม่ยอมนอนบอกว่าจะมาหาหมอ
เดี๋ยวกลับไปจะนอนเนี่ย
วันนี้นอนแน่
ไม่
มารวย
เอา
โอ้พี่ครับทำไมโอเค
มารวยนี่ มารวยลูก
ชึบเรียบร้อย หนีหนี
มีขู่ด้วยรอบนี้
อาศัยจังหวะที่เผลอ
ฮะไลฟ์เราอะฮะ
โอ้
เยี่ยมเลยนะคะ ไปกลับบ้าน กลับแล้วค่ะ บ๊ายบายคุณหมอค่ะ
แพงก็70
เดี๋ยวหิวเนี่ย
พูดดูนะยังมีหมอกอยู่นะ ตรงที่ช่างมองไม่เห็นนะเมื่อกี้ เมื่ออาทิตย์ก่อนที่ว่าโล่งนะที่ฝนตกอ่ะ พอฝนตกอ่ะมองชัดเลย
ให้รางวัลหลังจากหาหมอเก่งมากเลยลูกหมีอ่ะไม่ร้องด้วย อันเนี้ยดุอันเนี้ยดุหมอเขาเนี่ยตัวเนี้ย แต่ถ้าสั่งใน TikTok ไม่แพงหรอก โอ้โหของดี เขาไม่ได้ให้เคี้ยว ปลาทูน่าผสมไฟเบอร์ ทำไมต้องหลับตาเวลากิน
โยกที่ขึ้นเพลงเต้นฟรี
ให้เลียเขาไม่ได้ให้กัด
มาเลย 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 กีตา
จับจับ เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมาก มองตาดำดำเหลืองๆเนี่ย